สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับฟุก KRsmartCar ครับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวเป็นรถเก๋งกันบ้างนะครับนี้เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักครับก็มาพบกับ Toyota New Vios ปี 2018 นะครับผมคันนี้ก็เป็น gen สุดท้ายแล้วนะครับผมก่อนที่จะเลิกผลิตไปนะครับผมสำหรับ Toyota ในรถเก๋งขนาด เล็กแล้วก็ในเครื่องยนต์ 1,500 นะครับผมพอหมดจาก Vios ไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Yaris ทั้งหมดแล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ทั้งหมดนะครับ อ่ะก็สำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 ก็มาเปิดราคากันอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับเดิมทีขายอยู่ 429,000 บาทอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ตัว E นะครับผมเป็นหน้าใหม่ล่าสุดนะครับหรือว่าถ้า บางท่านเนี่ย งบประมาณไม่ถึงก็อาจจะออก ปีประมาณ14 15อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็จะอยู่ 300,000 ต้นๆหรือ 200,000 ปลายๆนะครับผมก็สามารถมาแปลงหน้าเป็นตัวนี้ได้นะครับ ในพวกโคมไฟพวกอะไรก็คือดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็นี่ในโคมก็มีสลักโลโก้ Vios ให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ครับผม ล้อแม็กเดิมศูนย์ขอบ15นิ้วนะครับส่วนยาง เราดูแลให้แล้วเรียบร้อยนะครับทั้ง4เส้นเลย รุ่นนี้มีไฟเลี้ยว มุมกระจกนะครับ เดี๋ยวลองวนดูรอบๆรถก่อนนะครับผมเดี๋ยวภายในค่อยไปดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวลองแต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่ได้ดิสเบรก4ล้อนะจะเป็นดัมเบรกทั้งหมดเลยนะครับ จะให้กล้องพาไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดู ด้านท้ายพร้อมๆกันก่อนนะครับ มาดูนะครับผมอันนี้ก็เป็นโลโก้ตัว E นะครับ มีเซ็นเซอร์2จุดให้ด้วยกัน นี่เป็นด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็ อันนี้เป็นกระดานรองบังเขาเรียกว่าอะไรนะ ยางอะไร นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นล้อยางอะไรให้นะครับผมนี้ของเดิมศูนย์เลยนะครับยางตั้งแต่ปี18ติดรถมาเลยก็ ยังไม่เคยลงมาใช้เลยนะครับผมสภาพนี่คือใหม่กิ๊บ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีพวกแผ่นปิด พวกสายไฟพวกนี้นะครับอยู่ครบ อันนี้เหมือนแบบจะมาติดตั้งเองต่างหากด้วยซ้ำไปนะครับสภาพยังใหม่อยู่เลย ก็ส่วนใหญ่นะครับรถเก๋งจะไม่ค่อยมีที่แบบปิดสายไฟด้านกระโปรงท้ายมาให้นะครับยิ่งถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนี่คือไม่มีเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับผมด้านท้ายก็ดีไซน์มาใหม่นะครับแล้วก็จะมีเป็นงานโครเมียมตัดอยู่ตรงกลางโคมไฟแบบนี้นะครับก็จะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็มาดูด้านนี้กันนะครับผมด้านนี้ก็สีสันก็ได้ค่อนข้างเดิมนะครับผม แต่ที่สำคัญเลยนะครับผมสำคัญเลยคือภายในนะครับ ภายในนี่คือทำมาใหม่ทั้งหมด ของเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับในส่วนของตัว E แต่คันนี้ เอาไปทำเบาะหนังมาให้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ <coughs> อาจจะดูแผ่นเพจด้านนี้กันด้วยนะครับ ระหว่างนี้คุณลูกค้าก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปสตาร์ทรถด้านนู้นให้ดูกัน มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจดอกรีโมทแบบนี้มา1ดอกนะครับ สตาร์ทรถกัน เครื่องกับฟิตสตาร์ทติดง่ายๆนะผมสตาร์ทปุ๊บแอร์เปิดอยู่เบอร์2นะครับ น้ำยาแอร์เปิดประมาณบ่ายโมง ก็ เย็นนะครับสตาร์ทปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะครับ โอเคนี่คอนโซลด้านหน้านะครับผมร่องรอยนี่คือ แทบไม่มีเลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 112,500 กว่าโลนะครับผม โดยรวมก็โอเคนะ สภาพนี่คือผ่านเลยแล้วก็รุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ของ Vios เนี่ยเขาก็จะให้แบบดีไซน์ที่ตามแผงประตูแล้วก็ตามคอนโซลหน้าเนี่ยก็คือจะมีแบบคล้ายๆเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอะไรเงี้ยนะครับที่ได้ดีไซน์เพิ่มเข้ามานะครับผมด้านนี้กระจกมองข้างก็คือปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผมสำหรับตัว E นะครับแล้วก็มีระบบการลื่นไถลให้นะครับผมมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้นะครับ เครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่น CD MP3 แบบนี้ นะครับวิทยุ CD MP3 เล่นได้ปกตินะครับผม ระบบแอร์ปรับแมนนวลนะครับเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ครับผม ที่เหลือก็โอเคนะสภาพนี่คืออยู่ในสภาพที่ดีและ พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านซ้ายนะครับผมก็จะมี เป็นเก๊ะนะครับผมนี่ก็ใส่เอกสารมาให้เรียบร้อยนะครับเอกสารติดรถมาเลยนะครับพวกคู่มือการใช้รถการใช้ ABS อะไรพวกเนี้ยนะครับ มีให้ครบ ขอไปครับแล้วก็มาดูฝ้าเพดานด้านบนนะครับผม ฝั่งคนนั่งเนี่ยจะไม่มีกระจกสองหน้าแต่ฝั่งคนขับเนี่ยจะมีเป็นกระจกสองหน้ามาให้นะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ส่วนของเรื่องรอยเจิมอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีเลยนะครับผมอันนี้ก็อาจจะมีแบบตำหนิที่เป็นขุยเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตำหนิของ Vios คันนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าภายในนี่ผ่านนะครับผมสภาพนี่คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ สภาพนี่คือไม่ผิดเพี้ยนจาก วันที่เจ้าของเดิมเขาใช้มานะครับ โอเคก็ภายในก็คงมีกันประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวได้สรุปให้ฟังกันอีกที มาดูเครื่องยนต์กันนะครับผมวันนี้ พอเป็น Vios ตั้งแต่ปีคศ 2016 นะครับปี 16 ก็คือจะได้เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi แต่ว่าปี 16 เนี่ยหน้าตาโฉมภายนอกเนี่ยยังไม่ได้หน้านี้นะครับผมจะยังเป็นหน้า Gen 3 อยู่แต่ว่าได้เครื่องยนต์รุ่นใหม่มาแล้วนะครับส่วน พวกตามน็อตแก้มน็อตฝาเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นะครับผมระบบแอร์ไฟแบตเตอรี่ต่างๆมีรับประกันให้ตามที่บริษัทกำหนดนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์นี่ก็คือพอเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่เนี่ย ทีแรกนะครับผมเขาจะให้แบบในเก๋งเวทใหญ่ๆนะครับผมพวกแคมรี่พวกอัลติสอะไรพวกนู้นนะครับแต่พอเขาเหมือนแบบน่าจะรู้ว่ารุ่นนี้เลิกผลิตก็ให้มาเลยนะครับก็จะได้เรื่องของอัตราเร่งนะครับผมเรื่องของอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงอะไรหลายๆอย่างที่ว่าได้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 379,000 บาทซื้อเงินสดจบราคานี้เลยส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนต้องการโปรโมชั่นหรือว่าส่วนลดเพิ่มเติมติดต่อแจ้งเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของเรื่อง ค่าจัดไฟแนนซ์ค่าโอนนะครับผมทะเบียนพรบภาษีอันนี้ก็ฟรีนะครับแล้วก็มีประกันช่วยเหลือฉุกเฉินแถม ฟรีให้อีก1ปีเต็มนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ